ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้อลอัว Channel ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ทักทายเช้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ ก็วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ อาบน้ำเสร็จก็ลงมาที่ทำงานพี่สาวนะคะ ว่าจะชวนพี่สาวออกไปหาอะไรแพงๆทานสัก ห้าสิบหกสิบบาทอะไรประมาณนี้นะคะ วันหยุดเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ ช่วงวิกฤตโควิดนี้มันก็คงไม่มีใครจะออกไปเที่ยวที่ไหนกันเนาะ กิจกรรมวันว่างของอลอัว Channel ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ดูซีรีส์บ้าง ดูไฮไลท์บอลอะไรประมาณนี้นะคะ คงไม่ต้องบอกใช่ไหมคะว่า อลอัว Channel ชอบ ชอบสโมสรไหนนะ ชอบทีมไหนคงไม่ต้องบอกนะคะ เพราะ เพราะดูจากนะ พอดูจากคลิปที่ผ่านมาก็ส่วนมากจะพูดถึง เอ่อ ไฮไลท์หงแดงอะไรประมาณนี้ใช่ค่ะ เพราะว่ายังคงชอบและติดตามมาตลอดนะ คือเหตุผลที่ว่า เออ ทำไมถึงชอบฟุตบอลนะ หลายคนยังสงสัยว่า เออ ส่วนมากผู้หญิงจะชอบที่นักฟุตบอลหล่อ ไม่นะ แต่สำหรับเราแบบ คือชอบที่แบบว่าความเป็น เอฟ ซี นะคะเพื่อนๆ ชอบทุกอย่างที่เป็นลิเวอร์พูลอะ อย่างวันนี้เราไม่มีอะไรทำ มันวันหยุดเนาะ ก็ชิลๆอะ อาบน้ำอะไรเสร็จก็ลงไปหาอะไรกินขับรถ แถวบ้าน แถวบ้านเรียกว่าหาขับรถเลาะแหม บ่มีเวียก เมื่อเช้าไปดู
กินข้าวไหมลูก
เอ่อ เมื่อเช้าไปดูข่าวล่าสุดของหงแดงมานะคะ ตลกเนาะว่าไหม เดี๋ยวจะเกริ่นเกริ่นให้ฟังนะคะว่า มีสำนักข่าวบาง บางประเทศนะคะเพื่อนๆ อ่ะ เราจะไม่ขอเอ่ย เอ่ย เอ่ยถึงช่องเนาะ มีสำนักข่าวบางประเทศรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานี้เนาะ หงแดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ติดต่อไปหาจุดจุดจุด เดี๋ยวเราจะเอ่ยเป็นฉายาแล้วกัน แล้วไม่อยากเอ่ยชื่อเขาอ่ะ ฟิลิปเป้คูเต้ย อ่ะฮะ เดี๋ยวจะเรียกฉายาว่าคูเต้ยแล้วกันนะคะ เพื่อนๆคงรู้แล้วใช่ไหมว่า คลิปก่อนหน้านี้ที่ทำออกไปที่เราเรียกครูเต้ยนี่จะหมายถึงใครอ่ะ ฟังดีนะคะ ฟิลิปเป้คูเต้ย อ่ะฮะ ค่ะ ซึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษติดต่อไปหา ฟิลิปเป้คูเต้ย กองกลางทีมชาติบราซิลของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา และบอกตรงๆเลยนะคะว่า เดอะค็อปไม่ต้องการดึงเขากลับมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนค่ะ ดูปากนะคะแน่นอนจ้า และเป็นที่เข้าใจกันว่าครูเต้ยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีย่าง ย้ายจากทีมลิเวอร์พูลไปอยู่บาร์เซโลนาเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด แต่ไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้ ก็คือถ้าถ้าพูดแบบว่า ตามที่เราวิเคราะห์ก็เหมือนกับว่า เอ่อ อยู่หงแดงอ่ะเป็นดาวรุ่งอยู่แล้วนะคะ แต่พอย้ายไปสโมสรอื่นเหมือนเป็นส่วนเกิน ใช่ไหมเพื่อนๆรู้สึกแบบนี้ไหมคะ อันนะตามข่าวที่เสนอมา ไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่ง ไม่สามารถโชว์ เอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ ไม่สามารถโชว์แบบว่าความสามารถของตัวเองออกมาได้เต็มที่อ่ะ และฤดูกาลนี้ถูกปล่อยให้บาเยิร์นมิวนิกยืมตัวไปใช้งานโห ยืมตัวไปใช้งานนี้นึกถึงอะไรบ้างวะ เอ่อ ถ้าแถวบ้านนอกนี้เหมือนยืมรถ รถอะไรนะ รถไถนาไปไถนาใช่ไหม เออ ประมาณนี้เนาะ ก็ว่ากันไปค่ะ แต่ดูเหมือนว่าทีมเสือใต้ไม่ต้องการออปชั่นซื้อขาด ทำให้อนาคตของครูเต้ย เกิดคำถามต่างๆในเวลานี้ค่ะ และท่ามกลางกระแสข่าวได้รับความสนใจจากหลายทีมในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะคะ รวมถึงทีมเก่าอย่างเดอะค็อปของเราด้วยนะคะ อย่างไรก็ตาม รายงานข่าวล่าสุดจากสปอร์ต สื่อดังของสเปนระบุว่า เดอะค็อปติดต่อไปหาครูเต้ย และถามตรงๆ ถามอย่างชัดเจนเลยว่า เออ ไม่ใช่สิ เราอ่านผิดขออภัยค่ะ ติดต่อไปหาครูเต้ยโดยตรงและแสดงความชัดเจน แสดงความชัดเจนไปดังๆเลยว่า เราไม่ต้องการดึงฟิลิปเป้ครูเต้ยกลับมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์แล้วนะจ๊ะ เพราะปัจจุบัน ลิเวอร์พูลก็เหมือนโอเคลงตัวทุกอย่างแล้วนะคะ ซึ่งบางครั้งเอ่อคือถ้าพูดตรงๆเราไม่ต้องการที่จะให้เขากลับมาแล้ว ในเมื่อเหมือน เหมือนกับว่าเขาเลือกที่จะเอ่อ เลือกที่จะไปเป็นดาวรุ่งก็ขอให้เขาทำตามความฝันของเขาให้สำเร็จแล้วกันเนาะ ส่วนสโมสรเราก็นะคะยังคงฟอร์มท็อป สิบ ต่อไป ค่ะเพื่อนๆ ยังไงก็ ขอ ฝากขอให้เพื่อนๆเอ่อ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube น้อยๆของอลอัว Channel คนนี้ด้วยคนนะคะ และถ้าอยากให้อลอัว Channel ทำคลิปออกมาแนวไหน ยังไงฝากคอมเมนต์ติชมได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเราออกไปหาอะไรแพงๆทานสักห้าสิบหกสิบแล้วกันนะคะวันนี้